อนุสาวรีย์สามกษัตริย์เอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาไม่มีใครไม่รู้จักประเด็นอยู่ที่ว่ามีกี่คนที่รู้จริงเพราะรู้จักกับรู้จริงนั้นแตกต่างกันมากนะครับเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่านักโบราณคดีทางภาคเหนือหลายท่านลงความเห็นว่าสามกษัตริย์ในวันนั้นเป็นเรื่องที่อยู่ในตำนานเขียนขึ้นมาในระยะหลังส่วนความเป็นจริงนั้นทั้งสามพระองค์ไม่ได้มาพบกันเลยถ้าเป็นเช่นนั้นเรื่องใหญ่แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1185 และเช่นเคยครับเรื่องราวนั้นมีมากอาจทำให้ข้อมูลขาดหายเนื่องจากเงื่อนไขของเวลาฝากติดตามคิดยาวในช่องด้วยนะครับซึ่งจัดทำขึ้นควบคู่กันตลอดครับขอบคุณมากครับความจริงบางอย่างเกี่ยวกับกษัตริย์สามพระองค์ในวันนั้นความจริงเกี่ยวกับสามกษัตริย์เอกสารทางภาคเหนือเขียนโดยพระพุทธภูกามและพระพุทธภูยานเรียกว่าตำนานมูลศาสนาน่าจะอยู่ในช่วงของพระเจ้าติโลกราชราชวงศ์มังรายจนกระทั่งถึงสมัยของพญาเมืองแก้วตำราเล่มนี้เขียนไว้ว่าวันหนึ่งพญามังรายได้ไปแอวที่ตีนดอยอุชุบรรพตเห็นว่าเป็นชัยภูมิเหมาะสมกับการตั้งเมืองจึงวัดเอาความยาวนั้น1,000 วาทางกว้างนั้น900 วาแล้วสร้างเรือนหลวง20 ห้องเมื่อสร้างแล้วเสร็จก็ให้ดูฤกษ์ดูยามเพื่อจะเข้าสู่เมืองที่สร้างใหม่เมืองที่สร้างใหม่นั้นได้ชื่อว่าเชียงใหม่ฮั่นแลเอกสารประกอบยังมีอีกหนังสือพื้นเมืองเชียงแสนหนังสือพื้นเมืองเชียงรายเชียงแสนตำนานเมืองขนาดนี้แต่กลับไม่ได้พูดถึงการที่สามกษัตริย์มาร่วมสร้างเมืองเชียงใหม่เลยทั้งๆที่เป็นตำนานโบราณของทางฝ่ายเหนือแปลกไหมอีกตำราหนึ่งเป็นตำราสำคัญเขียนโดยพระรัตนปัญญาเถระคือชินการมาลีปกรณ์เขียนเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2071 พูดถึงการสร้างเชียงใหม่ในราวปีพ.ศ. 1830 พญามังรายหนึ่งพญางำเมืองหนึ่งและพระโรจจะหนึ่งพระโรจจะมาจากภาษาบาลีแปลว่าร่วงหรือพระร่วงก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้นัดประชุมกันโดยนัดหมายกันที่ประตูชัยหลังจากนั้นพญามังรายก็ได้สร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นที่ระหว่างภูเขาอุชุคีรีก็คือดอยสุเทพกับลำน้ำพิงหรือลำน้ำปิงเมื่อปีวอกจุลศักราช 685 ในหนังสือชินการมรีปกรณ์ไม่ได้บอกว่ามาร่วมกันสร้างเมืองเชียงใหม่เพียงแต่บอกว่ามาพบกันแค่นั้นไม่ได้พูดถึงการชี้ทำเลว่าจะต้องสร้างตรงนั้นตรงนี้แต่อย่างไรนอกจากนั้นแล้วในหนังสือพระรัตนปัญญายังเขียนกำกับไว้อีกว่าคัดลอกมาจากตำราเดิม
ซึ่งเขียนเอาไว้เช่นนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าตำราไหนก็แสดงว่าหนังสือเก่าอย่างชินการมาลีปกรณ์ไม่ใช่ปฐมภูมิของข้อมูลคัดลอกมาอีกทีหนึ่งส่วนตำราเดิมก็ไม่รู้ว่าเล่มไหนอาจเล่ากันต่อมาเป็นมุขปาฐะพูดกันแบบปากต่อปากเล่ากันมาเรื่อยจนกลายเป็นตำนานหนังสือชินการมณีปกรณ์เขียนขึ้นหลังจากสร้างเชียงใหม่
คัด
232 ปี ห่างไกลกับการสร้างเมืองเชียงใหม่มาก ความชัดเจนก็เรือนรางเช่นกัน อีกตำราหนึ่งครับเรียกตำราพื้นเมืองเชียงใหม่ ปรากฏเรื่องราวของสามกษัตริย์ เขียนไว้เช่นนี้ กล่าวถึงพญามังรายได้ไปเชิญสหาย คือพญางำเมืองและพญาพะล่วง มาร่วมกันเพื่อที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่ กับอีกเล่มหนึ่งเป็นตำนาน 15 ราชวงศ์สองเล่มนี้มีเนื้อความเหมือนกันเลยคือพญามังรายเชิญพระสหายมาร่วมกันสร้างเมือง
โดยทั้งสองตำรานี้ได้คัดลอกมาจากตำราพื้นเมืองที่วัดพระงามจังหวัดเชียงใหม่
คัดลอกมาจศ1216 หรือพศ 2397 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 4 นั้นแสดงว่าเรื่องราวเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นมาทีหลังทั้งสิ้น
หนังสือทั้งสองเล่มเป็นตำนานเมืองเชียงใหม่ แต่กลับไม่ได้อยู่ใกล้เหตุการณ์การสร้างเมืองเชียงใหม่ เพราะมันห่างไกลกันหลายร้อยปี
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไม่มีฉบับไหนพูดถึงสามกษัตริย์มาร่วมกันสร้างเมืองเชียงใหม่เลย ถ้าจะเชื่อต้องเชื่อเอกสารซึ่งอยู่ใกล้กับเหตุการณ์ ห่างจากเหตุการณ์นับหลายร้อยปีอย่างนี้จะเชื่อได้อย่างไร เอาละครับ คนฟังเรื่องราวอาจจะงงว่าแล้วเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทางช่องมองอย่างนี้นะครับว่าการสร้างเมืองเชียงใหม่เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยพญามังราย ในเมืองเชียงใหม่นั้นมีตำราบันทึกกันอยู่หลายเล่ม แต่บันทึกทางสุโขทัยกลับไม่ได้กล่าวถึงการมาร่วมกันสร้างเมืองเชียงใหม่สักบรรทัดเดียว ของหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเล่าในเมื่อการสร้างเมืองเป็นเรื่องใหญ่ แต่กลับไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นเลย ทางช่องมองเช่นนี้นะครับว่าการสร้างเมืองนั้นเป็นเรื่องดี เป็นสุภวาระ ดังนั้นแล้วเหตุการณ์ที่อาจถูกแต่งขึ้นเพื่อเชื่อมโยงกับสุภวาระอันดีงาม ว่าเมืองแห่งนี้สร้างขึ้นโดยผ่านสายพระเนตรของกษัตริย์ถึง3พระองค์ด้วยกัน ฟังดูแล้วเป็นสิ่งดีเป็นเรื่องดีให้เห็นถึงการเริ่มต้นว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นั้นเริ่มต้นมาได้อย่างสวยงามจริงๆ
ทางช่องก็คิดแค่นี้ครับ ไม่กล้าคิดไปไกลกว่านี้
เพราะหลักฐานทางประวัติศาสตร์มันชี้ชัดของมันอยู่ ส่วนผู้ที่ปั้นหล่ออนุสาวรีย์สามกษัตริย์นี้คือคุณไข่มุกชูโต ท่านเป็นสตรีผู้ที่มีความสามารถสูงคนหนึ่ง และผู้ที่ร่วมปั้นในส่วนของอาภรณ์องค์กษัตริย์ อาจารย์จักรพันธ์โปชยกิจศิลปินแห่งชาติสาขาจิตรกรรม ที่ทางช่องได้เล่าเรื่องราวของอาจารย์ไปในคลิปที่แล้วครับ